หลังจากที่เส้นทางรถไฟสายหาดใหญ่ประดังเบซาถูกระเบิดซ้ำกันสองครั้งนะครับตอนนี้ทางผู้ว่ามีการสั่งปรับแผนในการรักษาความปลอดภัยขณะเดียวกันก็มีการขยายพื้นที่ในการตรวจสอบในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรครับ หลังเกิดเหตุลอบวางระเบิดรถไฟหาดใหญ่ประดังเบซาติดต่อกันสองครั้งผู้บัญชาการทหารบกสั่งการให้พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่เร่งประสานขับเคลื่อนงานกับตำรวจนะครับในการรวบรวมพยานหลักฐานติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันด้วยรวมไปถึงการดูแลรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นมากขึ้นครับนอกจากนี้ก็ยังขอความร่วมมือประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสหากพบความผิดปกติแล้วก็ย้ำว่ามีข่าวดีในการพูดคุยสันติสุขนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี ลงพื้นที่สแกนตรวจสอบบริเวณรางรถไฟสายหาดใหญ่ประดังเบซาครับซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายลอบวางระเบิดมีการขยาย รัศมีในการตรวจสอบออกไปอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับตามคำร้องของเจ้าหน้าที่รถไฟเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าไม่มีระเบิดหลงเหลืออยู่แล้วส่วนหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาปูพรมตรวจเส้นทางรถไฟตั้งแต่สถานีรถไฟคลองแงะจนถึงจุดที่เกิดเหตุระเบิดระยะทางราวสามกิโลเมตรครับพบวัตถุพยานหลายชิ้นนะครับทั้งถังแก๊สปิกนิกแบตเตอรี่สายไฟแล้วก็เหล็กเส้นก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงปรับแผนรักษาความปลอดภัยในพื้นที่หลังข้อมูลจากหน่วยงานด้านคานข่าวระบุว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีแผนปฏิบัติการนอกเขตพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาโดยเน้นไปที่ย่านชุมชนแหล่งท่องเที่ยวสิ่งสาธารณูปโภคและสถานที่สำคัญเชิงสัญลักษณ์ค่ะ
ขณะที่สถานีรถไฟตันหยงมัดจังหวัดนราธิวาสเปิดให้บริการตามปกตินะครับแต่มีเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยมากขึ้น โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า รับผิดชอบดูแลเส้นทางรถไฟตั้งแต่เขตรอยต่อที่อำเภอรือเสาะจนถึงเขตรอยต่ออำเภอเจาะไอร้องเพื่อป้องกันกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเข้ามาก่อเหตุนะครับ มีการจัดกำลังออกลาดตระเวนเดินเท้าตรวจสอบความเรียบร้อยเป็นประจำทุกวันแล้วก็ใช้เครื่องบินโดรนตรวจจับวัตถุต้องสงสัยควบคู่กันไป นอกจากนี้ก็มีการจัดตั้งเครือข่ายประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ตลอดแนวทางรถไฟเข้ามามีส่วนร่วมครับในการสอดส่องดูแลเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันอีกครั้งหนึ่งครับ